สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1 ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับผมประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับผมวันนี้ก็แปลกหูแปลกตากันหน่อยนะครับผมช่วงตลอนทัวร์นะครับผมถ่ายทำนอกสถานที่รัวๆนะครับช่วงวันนี้ผมก็มาอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์นะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมมาเยี่ยมชมไดโนเสาร์นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 10,000 ท่านแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีการจัดกิจกรรมนะครับแจกของรางวัลนะครับผมติดตามกันนะครับว่าจะแจกในวันไหนน่าจะเป็นประมาณเดือนหน้านะครับหลังจากที่ผมทัวร์อีสานเสร็จนะครับผมแล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับผมก็ใครที่อยากจะดูดวงฟรีในวันเสาร์นะครับช่วง 6 โมงเย็นนะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดนะครับขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละ1คำถามก็ยังมีเช่นเดิมนะครับใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อม บอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วนะครับผมแล้วก็ชื่ออายุนะครับแล้วก็เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมแยกการทำนายออกเป็นช่วงคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับผมใครที่อยากกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็กดเข้าไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะผมกับการทำนายดวงความรักของชาววันพฤหัสบดีนะครับผมประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นี้นะครับเอาดวงคนมีคู่ก่อนเลยนะครับขอดวงความรักนะครับผม ของคนมีคู่ ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับผม ของชาววันพฤหัสบดีนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะผมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับผมคุณมีลักษณะที่ค่อนข้างจะมีปัญหากับคนรักมากพอสมควรนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ค่อยจะยอมกันสักเท่าไหร่นะผมเอาชนะคะคานกันทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำนะผมทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะผมทำให้ในบางครั้งเนี่ยคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักมากพอสมควรนะครับผมในบางทีก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมจะต้องมีแฟนวะอยู่คนเดียวดีกว่ามั้งเนี่ยรู้สึกมีแฟนไปก็ต้องทะเลาะกันเดี๋ยวก็ง้องแง้งกันเดี๋ยวก็เจอเรื่องของความเอาแต่ใจการไม่ยอมกันเอาชนะคะคานนะผมจนในบางครั้งเนี่ยคุณรู้สึกถึงความไม่ค่อยจะมั่นคงสักเท่าไหร่กับความรักนะผมในบางคนเนี่ยอาจจะเจอในเรื่องของความที่แฟนอาจจะรักสนุกมากเกินไปหน่อยนะผมอาจจะมีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากเกินไปหน่อยอาจจะบอกว่าชอบเฮฮาปาร์ตี้มากเกินไปก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะมีไพ่ The Fool ขึ้นมาคู่กับตัว5ดาบนะผมทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหา ขัดแย้งกับคนรักมากพอสมควรนะครับผมในบางคนเนี่ยถึงกับขั้นที่เอือมระอากับความรักมากเลยนะครับผมบางคนเนี่ยแบบว่าอยากจะอยู่คนเดียวเลยนะครับผมค่อนข้างจะเหนื่อยหน่ายกับความรักค่อนข้างจะเหนื่อยหน่ายกับการทะเลาะมากพอสมควรนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะผมแต่พอเข้าสู่ในช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคม คุณกลับใจเย็นลงนะผมเหมือนก็จะปรับกันได้นะผมเหมือนจะปรับจูนกันได้ ไม่ใช่ว่าเขาดีขึ้นนะครับผมแต่เหมือนกับตัวคุณเองนะผมเหมือนกับทำใจได้นะว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนี้แหละ อย่างน้อยมันก็ไม่มีใครก็แล้วกัน มันก็แบบว่าเป็นคนแบบว่าชอบแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้ชอบแบบว่ามีโลกส่วนตัวอะไรก็ปล่อยๆไปนะผมเหมือนคุณจะปรับสมดุลกับความรักได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีท่าทีที่ค่อนข้างจะสงบกันให้ดีมากขึ้นนะครับผมจากที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยจะทะเลาะไม่ค่อยจะมีเรื่องมีราวอะไรกันมากมาย อาจจะไม่ได้หวานนะเอาตรงๆอาจจะไม่ได้หวานไม่ได้บอกรักกันทุกวันไม่ได้โรแมนติกแบบคู่อื่นเขานะผมจะเป็นคู่กัดคู่ทะเลาะหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามนะผมแต่คุณสองคนก็ไม่ได้ไปไหนซึ่งกันและกันนะครับผมอาจจะมีท่าทีที่ค่อนข้างจะสงบนะค่อนข้างจะปงนะเหมือนทะเลาะกันบ่อยจนปงแล้วอะแล้วก็มีลักษณะที่บางคนอาจจะมีเหตุให้จะต้องไกลกันก็เป็นไปได้นะผมบางทีแฟนของคุณหรือตัวของคุณเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายในอะไรบางอย่างอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการงานเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยไปเลยก็เป็นไปได้นะทำให้คุณไม่ค่อยจะมีเวลาไปทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนสักเท่าไหร่นักนะครับผมแล้วก็ในบางคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการโยกย้ายนะผมอาจจะเป็นเกี่ยวกับการปรับสมดุลในจิตใจของคุณเองนะครับผมคุณจะมีการใจเย็นมากขึ้นสงบซึ่งกันและกันมากขึ้น แล้วก็การทะเลาะกันที่เคยมีบ่อยๆในช่วงปลายเดือนเมษายนก็จะนิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ความรักของคุณจะมีทิศทางไปข้างหน้าได้ดีมากขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้นะผมหลังจากที่งองแงงอะไรกันมานะผมกลับกลายเป็นเริ่มจะบอกว่าชินแล้วประมาณนั้นนะครับผมชินแล้วกับนิสัยใจคอกับของเขานะผมกับสิ่งที่เขาเป็น แล้วก็ค่อนข้างจะทำใจว่ายังไงก็ไปกันไม่รอดหรอกยังไงก็อยู่ด้วยกันนี่แหละไม่ได้ไปไหนกันหรอกนะครับไม่ได้เลิกไม่ได้อะไรกันหรอกนะครับเพราะฉะนั้นชาววันพฤหัสบดีเนี่ยจะมีลักษณะที่โอเคความรักของคุณจะสงบนิ่งลง แล้วก็จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปข้างหน้าได้ดีมากขึ้นนะครับผมแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากการทำใจยอมรับของคุณเองนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีสำหรับเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมค่อนข้างจะสงบนะ ถึงแม้จะงองแงงอะไรกันบ้าง แต่ก็ยังรักกันดีอยู่ยังดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีอยู่นะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับผมต่อไปนะผมมาดูไพ่ประกบกันบ้างนะครับผมว่าดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันพฤหัสบดีในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงอีกนะครับผม ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมมีทะเลาะกันบ้างนะวันไหนทะเลาะกันทีหนึ่งก็ทะเลาะกันแทบแบบว่าแทบเป็นแทบตายแทบจะแบบว่าไม่อยากจะคุยกันเลยแล้วผมแทบจะไม่อยากมองหน้ากันเลยนะวันไหนทะเลาะกันก็ทะเลาะกันรุนแรงครับผมแต่บทจะดีก็ดีกันซะอย่างนั้นนะครับผมอาจจะเป็นการที่ทะเลาะกันแบบขึ้นขึ้นลงลงนะไม่ใช่ว่าหวานแหววไปซะหมดนะผมแต่ถามว่าจะเป็นยังไงมันดีขึ้นนะเพราะไพ่ของคุณเนี่ยออกมาค่อนข้างจะดีนะดีทั้ง3ใบเลยมีทั้ง The Star ซึ่งหมายถึงเป็นความหวังของกันและกันนะครับผมแล้วก็มีทั้ง Judgment ซึ่งหมายถึงว่าจะเป็นข่าวดีของกันและกันนะครับผมจะมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นนะครับผมแต่ถามว่าจะมีทะเลาะบ้างไหม ก็มี10ดาบเข้ามาปะปนมา1ใบเนาะมีพลังงานลบอยู่1ใบก็แปลว่ายังมีการทะเลาะกันอยู่นะยังไม่ถึงกับว่าขั้นที่ว่าใส่ปิ้งหวานแหววอะไรอย่างนั้นนะครับผมถือว่าเป็นคู่รักคู่กัดคู่ทรหดนะครับผมแต่ก็ไม่ไปไหนจากกันแน่นอนนะผมความรักของคุณเนี่ยจะมีความไปข้างหน้ากันได้อย่างดีจะมีเป็นความหวังให้กันและกันได้นะผมแล้วก็ค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่กันและกันเป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องลดลงหน่อยก็เป็นเรื่องของการเอาชนะค้าคานแล้วก็เป็นเรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะโลกส่วนตัวสูงไปนิดนึงถ้าลด2เรื่องนี้ลงได้ก็จะดีมากๆนะผมแต่เร็วๆแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะผมอาจจะมีง้องแงงกันบ้างแต่ก็จะกลับมาคืนดีกันได้ไม่ถึงขั้นที่จะล้างลากันไปนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีสำหรับดวงความรักในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะทะเลาะกันน้อยลงก็ถือว่าดีขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับคู่รักของชาววันพฤหัสบดีนะครับต่อไปนะผมมาดูดวงของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพฤหัสบดีกันบ้างนะครับผมขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะครับที่เกิดในวันพฤหัสบดีด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับผม ของคนที่มีคนคุยนะครับที่เกิดในวันพฤหัสบดีด้วยนะครับผมสำหรับดวงความรักของชาวคนที่มีคนคุยนะครับผมสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่มันก็ขึ้นว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับผมคุณมีความมั่นคงกับความรักหรือว่ามีความมั่นคงกับคนที่คุณกำลังโฟกัสมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมแต่เหมือนเขาปิดตาปิดหูปิดตาคุณเอาซะเลยนะผมเหมือนกับว่าเขาเนี่ยในช่วงนี้นะในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนนี้นะผมเหมือนก็เขามีบางอะไรบางอย่างที่ปิดบังคุณเอาไว้นะผมทำให้คุณไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะผมเขาไม่ค่อยจะให้ความชัดเจนกับคุณสักเท่าไหร่นะผมเขาจะบอกว่าเอ้ยเขามีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรสารพัดสารเพทำให้เขาไม่ค่อยจะมีเวลาให้คุณมากนักทั้งที่คุณน่ะตั้งมั่นแล้วนะผมว่าเฮ้ยคุณอยากที่จะโฟกัสหรืออยากที่จะคบหากับคนคนนี้สักทีนะผมอยากจะให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้าแต่เหมือนความสัมพันธ์เนี่ยพอคุณขยับเข้าใกล้เขาก็ขยับถอยห่างออกไปนะผมความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าเอาซะเลยทำให้คุณไม่ค่อยจะมั่นใจกับความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่แล้วคุณก็ค่อนข้างจะวิตกกังวลกับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ไม่ใช่น้อยนะผมแต่พอเข้าสู่ต้นเดือนพฤษภาคมเฮ้ยท่าทีเขากลับเปลี่ยนไปนะผมท่าทีเขากลับเปลี่ยนไปเขากลับดีกับคุณมากขึ้นนะครับผมเป็นไฮโลฟานเลยนะบางคนนะครับผมอาจจะชวนคุณไปทำบุญไปทำทานก็เป็นไปได้นะผมเขาจะมาดีกับคุณมากขึ้นดีแบบว่าเฮ้ยแบบผิดปกติเลยนะผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเวลาให้คุณมากขึ้นนะครับผมอาจจะไม่ได้บอกว่าถึงขั้นที่บอกว่าเฮ้ยมาขอเป็นคนรักมาขอเป็นอะไรนะผมแต่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วนะผมเขาจะทำดีกับคุณมากขึ้นมาเป็นแบบว่ามีเวลาให้คุณมากขึ้นมาคุยกับคุณแบบเอาใจใส่มากขึ้นนะครับผมขยับเข้าไปใกล้ขึ้นอีกนิดนะครับผมจากความสัมพันธ์ที่ดูแล้วไม่ค่อยจะเห็นทิศเห็นทางนะผมพอเข้าสู่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆชัดเจนมากขึ้นนะครับผมอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้ยรักกันโรแมนติกแต่ก็ค่อยมีเวลาให้กันมากขึ้นแล้วเขาก็จะมาทำดีกับคุณมากขึ้นในบางคนอาจจะชวนเข้าวัดเข้าวาก็เป็นไปได้นะพอไพ่ของคุณขึ้นไฮโลฟานขึ้นมาขึ้นคู่กับ3ถ้วย3ถ้วยก็หมายถึงการเฉลิมฉลองการพูดคุยกันแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องก็ตามนะผมแต่ถือว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างจะคืบหน้านะครับผมแล้วก็เข้าสู่ในเดือนพฤษภาคมนะครับผมคุณจะเห็นในความซื่อสัตย์ของเขาในความตรงไปตรงมาของเขานะผมจากที่เขาไม่ค่อยชัดเจนกลับกลายเป็นเขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้นมีความหวังนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะผมมีความหวังว่าคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่เขาจะแสดงความชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะครับผม จะตรงไปตรงมากับคุณมากขึ้นจะแสดงความซื่อสัตย์ซื่อตรงกับคุณมากขึ้นและความสัมพันธ์ของคุณก็มีโอกาสที่จะพัฒนากันไปได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นในช่วงประมาณตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมจนถึงเข้าสู่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเลยเดี๋ยวมาดูกันต่อนะผมว่าจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคมสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมขอดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุยนะครับที่เกิดในวันพฤหัสบดีด้วยนะครับผม รู้แล้วนะครับผมจริงๆแล้วนะผมเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปกับคุณนะครับผมเขาอยากจะเริ่มต้นเขาอยากที่จะคบหากับคุณหรือว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์จากความไม่ชัดเจนหรือจากการที่เป็นแค่คนคุยเนี่ยกลายไปเป็นคนรักแต่เขาติดปัญหาหรือไม่ก็ตัวคุณเองนะผมติดปัญหาเรื่องอดีตนะผมเรื่องอดีตเรื่องที่ไม่สามารถ move on ได้นะผมหรือไม่ก็อดีตของเขาไม่ของเขาของคุณนะเข้ามาพัวพันทำให้เกิดการแบบว่าจะต้องยืนหยัดจะต้องแข่งแย่งแข่งขันมากพอสมควรนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่มีคนคุยนะใจของเขาเนี่ยเขาอยู่กับคุณนะไม่ใช่ว่าไม่อยู่กับคุณนะครับผมเพียงแต่ว่ามันติดปัญหาเรื่องคนเก่าที่มาพัวพันไม่รู้ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขากันแน่นะผมทำให้เขายังไม่สามารถ move on จากออกมาได้และไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้นะผมทำให้เขาแบบว่ามามาหายหายนะผมมามาหายหายจนในบางครั้งเนี่ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไปทำอะไรวะทำไมบทจะดีแล้วอย่างนี้บอกบทจะดีเขาก็มาแบบมารุนแรงแล้วนะมาแบบโอ้โหเหมือนจะชัดเจนแล้วเหมือนจะไอ้จะเอาแล้วเอาตั้งมั่นใจกับคุณแน่นอนแล้วแต่บทจะหายก็วูบวาบไปซะอย่างนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยเขาจะทำตัวชัดเจนกับคุณมากขึ้นเพราะเขาตัดสินใจที่จะเลือกคุณแล้วนะผมเพียงแต่ว่าอาจจะมีอดีตอะไรบางอย่างที่มาพัวพันอยู่แล้วผมทำให้เขายังไม่สามารถที่จะ move on ออกมาได้ในขณะนี้นะผมแต่ถ้าคุณรอเขาได้ก็มีโอกาสสูงมากเช่นกันเพราะตอนนี้ท่าทางใจเขาน่าจะอยู่กับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีสำหรับชาวที่คนที่มีคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครั้งนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมยังไงก็เอาใจช่วยนะครับผมถ้ามันเป็นไปตามที่ไพ่ทำนายนะผมก็ขอให้เขาจบกับความสัมพันธ์ครั้งเก่าไปได้โดยเร็วแล้วก็ให้เขาได้เริ่มต้นใหม่กับคุณสักทีเพราะดูท่าทางแล้วเขาก็ค่อนข้างจะจริงใจกับคุณมากคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับต่อไปนะผมมาดูดวงความรักของชาวโสดกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวโสดที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผมขอดวงความรักนะครับของชาวโสดนะครับที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับสำหรับคนโสดนะครับ ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับผม สำหรับดวงความรักของชาวโสดนะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนเช่นเดียวกันนะครับผมคุณมีลักษณะของการที่ไปชอบใครเขาก็ไม่ชอบคุณนะครับผมพอคนที่คุณไม่ชอบเอากลับมาชอบซะอย่างนั้นนะครับผมดวงไม่ค่อยจะดีกับความรักสักเท่าไหร่นะผมและคนที่คุณไปชอบเดี๋ยวคนจะเจอว่าคนพวกประเภทแบบว่า bad boy bad girl ซะทุกทีไปนะผมพอจะจริงจังกับใครเอาไปเจอว่าเขาเนี่ยมีจิตใจที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้ก็ใจร้อนใจแบบว่าอะไรต่างๆนานานะผมค่อนข้างจะไม่ประสบความสำเร็จในความรักเอาซะเลยนะผมบางทีคนมาตามจีบตามตื้อคุณคุณก็ไม่ค่อยจะชอบนะแต่พอคุณเริ่มจะไปหันไปสนใจเขานึกออกไหมครับพอคุณเริ่มจะไปหันไปสนใจเขาเอากลับกลายเป็นว่าเขามีเจ้าของมาตามราวี ซะอย่างนั้นนะครับผมเฮ้ยทำไมไม่ไปเคลียร์ให้มันจบก่อนวะแล้วค่อยมาตามจีบฉันถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะผมถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เช่นกันนะผมพอคุณไปตามจีบตามตื้อใครพอไปว่าไปอะไรกับใครคุณต้องผิดหวังอยู่ซ้ำๆนะผมไม่ว่าจะผิดหวังจากเรื่องนิสัยใจคอของเขาที่ดูท่าทางจะเป็นคนที่เหมือนกับเจ้าชู้เกินไปหน่อยก็ตามหรือเป็นคนที่อารมณ์ร้ายเกินไปนิดก็ตามนะผมทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยจะดีกับความรักเอาซะเลยนะผมมาค่อนข้างจะเฟลอยู่บ่อยๆนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับผมแต่เข้าสู่ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายกับความรักมากพอสมควรนะครับผมคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่คนเดียวก็ได้ไหมอ่ะรู้สึกว่าพอเวลาเจออะไรที่มันผิดหวังซ้ำๆซากๆอยู่บ่อยๆเนี่ยคุณก็เริ่มเบื่อหน่ายกับความรักนะครับผมคุณก็เริ่มเบื่อหน่ายกับความรักคุณก็รู้สึกว่าการบางทีการที่คุณอยู่คนเดียวเนี่ยก็ทำอะไรคล่องตัวดีนะผมแต่ถามว่าตัวคุณปิดเลยไหมกับความรักมันก็ยังมีคนเข้ามาอยู่นะผมไม่ใช่ว่าไม่มีนะดวงค่อนข้างจะเปิดนะสำหรับชาววันพฤหัสบดีสำหรับคนโสดนะผมมีคนเข้ามาหาคุณเรื่อยๆนะเพียงแต่ว่าใจของคุณเองนั่นแหละผมที่คุณผิดหวังซ้ำๆอยู่บ่อยๆทำให้ใจของคุณเนี่ยเหมือนกับค่อนข้างจะแข็งขืนกับความรักนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีใครที่เข้ามาเดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะค่อนข้างจะดูดีด้วยค่อนข้างจะเป็นคนที่ถูกใจกับคุณแต่ตัวคุณเองแล้วผมกลัวกับความรักกลัวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆนึกออกไหมครับคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ยังไม่อยากที่จะลงเอยกับใครในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะผมคุณจะมีความรู้สึกว่าใครเข้ามาถึงแม้จะดูดีแค่ไหนเนี่ยคุณก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปแบบว่าไม่อยากจะรีบแล้วนะผมพอรีบทีไรเจ็บทุกทีนะผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีบอกแล้วช่วงนี้ดวงความรักไม่ค่อยจะดีเอาซะเลยนะผมสำหรับคนโสดนะคุณก็เลยค่อนข้างจะเข็ดขยาดกับความรักใครเข้ามาถึงแม้จะดูดีแค่ไหนถึงแม้จะดูว่าพร้อมแค่ไหนคุณก็ตั้งการ์ดเอาไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็อยากจะค่อยเป็นค่อยไปนะผมอยากจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเฮ้ยเธอไม่ต้องรีบฉันกลัวแล้วผมค่อนข้างจะมีความกลัวค่อนข้างจะเข็ดขยาดกับความรักเข็ดขยาดกับความที่คนที่เข้ามาเนี่ยมักจะมีเรื่องอะไรให้คุณปวดหัวมาเป็นประจำประจำนะครับผมคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าใครเข้ามาเนี่ยขอสแกนหนักๆขอเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องไปก่อนจะดีกว่านะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดีสำหรับชาวโสดนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะผมว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวโสดที่เกิดในวันพฤหัสบดีในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับขอไพ่ประกบนะครับผมดวงความรักนะครับของชาววันพฤหัสบดี ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผม อย่างที่บอกนะผมคุณจะสุขๆทุกๆนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะกลัวกับความรักมากพอสมควรเลยนะคุณไม่กล้าจะเริ่มต้นกับใครนะผมมันจะเป็นตัวเดทนะครับผมหมายถึงการสิ้นสุดการสูญเสียคุณกลัวการสูญเสียนะผมคุณกลัวว่าคุณลงลึกกับใครไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำให้คุณผิดหวังจะทำให้คุณเจ็บอยู่บ่อยๆนะผมแต่ถามว่าคุณมีความหวังไหมกับความรักในครั้งใหม่คุณก็มีความหวังเช่นกันเพราะดูท่าทางแล้วคนที่เข้ามาใหม่ก็ดูจริงจังอีกแล้วนะผมแต่อย่างที่บอกนะความรู้สึกของชาววันพฤหัสบดีนะผมจะกล้ากลัวๆนะผมแต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีเข้ามาแน่ๆนะและคนคนนี้ค่อนข้างจะจริงจังจริงใจกับคุณซะด้วยนะผมแต่ตัวคุณเองนะผมจะติดอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะกล้าที่จะเปิดใจกับเขาไหมแต่ดูท่าทางแล้วคุณเข็ดขยาดนะคุณก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะค่อยเป็นค่อยไปนะผมคุณก็เลยมีความรู้สึกแบบว่าครึ่งๆกลางๆนะสัก9 เต็ม 10แล้วกันคนที่จะเข้ามาอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งร้อนนะผมค่อยๆคุยค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปดีกว่านะผมไปเร็วก็เจ็บเร็วนะผมไป ช้าๆก็อาจจะค่อยๆดูกันไปค่อยๆศึกษานิสัยก็จะดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับชาววันพฤหัสบดีสำหรับคนโสดนะครับดวงความรักก็ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆหัวกระไดไม่ค่อยจะแห้งนะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับผม ต่อไป <laughs> แล้วก็สำหรับในวันนี้นะผมก็จบคำทำนายของชาววันพฤหัสบดีเพียงเท่านี้นะผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมสำหรับการถ่ายทำนอกสถานที่ครั้งนี้นะผมเป็นยังไงบ้างเสียงชัดไม่ชัดยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul มาจนถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าท่านใดที่ชอบในคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ